เฮลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้สดาออกมาจากห้องพี่แน็กแล้วก็มาตรงตลาดพลู อีเจ๊เมากลับแล้ว
<laughs>
แรง
หัวโขกโต๊ะ
เจ๊เมาแล้วหัวโขกโต๊ะด้วย ตอนนี้มาซื้อของกินและตอนนี้มาอยู่ที่ร้านขนมหวานร้านนี้จ้า ตรงตลาดพลูเลย และตอนนี้ก็ซื้อกุ้ยช่ายร้านนี้ไปแล้ว เดี๋ยวสดาให้ดู กุ้ยช่ายร้านนี้ กุ้ยช่าย ร้านนี้นะจ๊ะ นี่ ร้านนี้ เขามีนี่ด้วยนะกระเพาะปลา คืออร่อยเหมือนกันโซดาซื้อแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้โซดาจะถ่ายให้ดูซื้อแล้วเดี๋ยวตอนนี้มากินขนมหวานก่อน
นี่ไม่เอาหรอ
โซดาสั่งมาแล้วนี่แอนซี่กับโซดา
นานมากอ่ะนี่ค่ะ
โซดาสั่งเป็นมะพร้าวกะทิทับทิมกรอบแล้วก็ฟักทอง นี่ให้ดูชัดๆมะพร้าวกะทิอยู่ไหน มะพร้าวกะทิฉันอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเหรียญไว้นี่
แนนอ๋อนี่มะพร้าวกะทิ
อือหือ
นี่ของแนนมีอะไรมั่ง
อันนี้เหรอก็มีข้าวเหนียวดำแล้วก็เป็นมะพร้าวเหมือนโซดา
แล้วอะไรอีก มะพร้าวกะทิแล้วอะไรอีก
แล้วก็เผือกเผือก
อุ้ยเพื่อเดี๋ยวชิมมั้งนะ
นี่เผือกของตัวโซดาโอ้ย
อุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่ทำเลยอีกอะ อืมอร่อยอะ อร่อยอะแนนเดี๋ยวขอชิมเผือกมั้ง
เป็นไงล่ะ เออเผือกเลย
อืมเผือกเด็ดมาก
เด็ดไหมมึง
เผือกเด็ดมากโซดาไม่ได้สั่งลังเลอยู่เพราะว่าจะเอาฟักทองดีไหม
นี่นี่
เพราะตะกี้เพิ่งกินพายเผือกพี่แน็กอิ่ม
อิ่มอิ่มอิ่ม
อิ่มมากอิ่มซุกี้ตัวเอง
อืม
อิ่มสุกี้ตัวเองอิ่มสุกี้เลยแล้วก็นั่งมองอยู่กินอะไรอยู่วะ
กินสุกี้มาแบบ กำลังหม้อใหญ่มาก แถวนี้ของกินเยอะมากอืม ตะกี้เจอน้องแฟนคลับมาทักมาขอถ่ายรูปแล้วก็ให้กล้วยเรามาสองถุงขอบคุณมากๆเลยค่ะดีใจอ่ะ
เอาเฉาก๊วยมันสำปะหลังแตงไทยน้ำแดงค่ะนั่งไปนั่งมาเริ่มได้กินแล้ว
นี่
สั่งแล้วใช่ไหมคะสั่งแล้วสั่งแล้ว
อืมมะพร้าวกะทิ
อดใจไม่ไหวค่ะต้องสั่งแล้ว
อดใจไม่ไหว
อร่อยแนนเผือกอร่อยมาก
เฉาก๊วยมันสำปะหลังแตงไทย
เผือกอร่อยไหม
แนนมึงชิมของกูเลย
น้ำแดง
มาเดี๋ยวกูชิมของมึง
ไม่ต้องใส่นมนะคะ
อืม
แถวนี้ของกินเยอะมากแนนแต่พี่แนนซื้ออะไรโชว์ด่วน
อืม นี่นะคะขนมเบื้องตลาดพลู
นี่ใครใครชอบขนมเบื้องต้องด่วนเลยนะจ๊ะเอาโชว์ให้ดูข้างในเป็นยังไง
ก็คือข้างในนี่นะคะ
โซดาเป็นคนไม่กินขนมเบื้องไม่ชอบ
อันนี้เป็นเป็นอย่างนี้เป็นไส้เค็มมันจะมีแบบใส่ไข่ด้วยนะแต่แนนซี่ไม่เอาเอาแบบว่า
ต้องขอบาย อันนี้ซื้อกลับบ้านหรือซื้อกินเอง
ซื้อกลับบ้านเราก็กินได้ไม่เป็นไรเราใส่ปาก
อ่ะลองชิมเธอชิมโชว์ได้ไหม
ได้เลย
ว่าฉันไม่ชอบอ่ะ
โซดาไม่เอาหรอไม่ชอบหรออันนี้เป็นเป็นอันนี้เป็นไส้เค็ม
ไม่ไม่ชอบไม่ชอบขนมเบื้องอ่ะไม่ชอบขนมเบื้องมากๆอ่ะ
อือหือ
เป็นไงงานฟินไหมแล้วขอบอกถูกมากๆสามสิบบาทใช่ไหมสามสิบบาท
อืมสามสิบบาทแต่ถ้าเป็น
ไหนไหนไหนเขาลองชิมนี่ไอ้ขนมเบื้องมันเป็นไงวะ
อันนี้มันจะเป็นไส้เค็มนะมึง
มาแล้ว
จะไม่ค่อยชอบอ่ะ
แต่ถ้าเป็นใส่ไข่สี่สิบ
ถ้าเป็นไข่ใส่ไข่ฟรีพี่แน็กของพี่แน็กอะไรคะเนี่ย
เฉาก๊วย
แล้วก็
แล้วก็ฟักทอง
ฟักทอง แต่เป็นน้ำแดงแล้วอะไรอีกอะคะ
เออน้ำแดงไม่ใส่นมแล้วก็อ๋อแล้วก็แตงไทยนี่เลย
มีแตงไทยนี่ อุ้ยลูกใหญ่มาก
โอ้โหเป็นน้ำแดงด้วย
อืมน่ากินเชียว
นี่นี่อันนี้อันนี้เป็นไส้อะไรนะไส้หวาน
ไส้หวาน
โซดามาชิมอาจจะนิดนึง
เฮ้ยไม่เอาอ่ะ
นิดนึง โซดาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
โบราณโบราณ
อืมอืมแต่อันนี้ยังโอเคแต่กี้ไม่ไหวนะแต่อันนี้
เอาไส้เค็มโซดาไม่ทำอะไร
อืมอันนี้ยังพอโอเลือดแบบเดี๋ยวจะไปถ่ายไอ้นี่ให้ดูอีกทีนึง
เวลาชิมเผือกของกูดิ
อ่ากุ้ยช่าย
มึงชอบกินเผือกอะกินไปเลย
เอาเลย อร่อยอ่ะ ร้านนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวสดากลับห้องแล้วถ่ายให้ดู กุ้ยช่าย นี่ตอนนี้กำลังซื้อกระเพาะปลานี่
นี่เหมือนดาราเลยนะ
ขอบคุณค่ะซื้อกระเพาะปลากลับบ้านครั้งที่แล้วสดาซื้อไปอร่อย
เขาดัง ผิวก็ดีหน้าตาก็สวย
นี่ออกรายการด้วยนะ นี่อร่อย เดี๋ยวจะไปรีวิวกุ้ยช่ายให้ที่ห้องแป๊บนึงนะจ๊ะ เฮลโหลตอนนี้มาถึงที่ห้องแล้ว ตอนนี้อยู่กับกุ้ยช่ายแล้ว เดี๋ยวจะมาชิมให้ดู กุ้ยช่ายทีเด็ดตลาดพลูนี่จี ใส่น้ำจิ้มก่อน ตอนนี้เหลือแค่ไส้ผักแล้วก็เขาบอกไส้ข้าวเหนียวเธอไม่รู้